โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MT TV ครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วครับ เนื่องจากเรานั้นทำบ้านเมื่อไลฟ์ที่แล้ว ถ้าใครได้ดูก็โชคดีหน่อยเนาะ คือไลฟ์ที่แล้วมันโดนลบเพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์เพลง ก็เลยอาจจะงงๆหน่อย ถ้าใครได้ดูไลฟ์นั้นก็อาจจะเข้าใจหน่อย ใช่ วันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดบ้านนะ อัปเกรดบ้านจากบ้านดินโง่ๆแบบนี้ให้เป็นบ้านไม้ที่แสนสวยแล้วกัน โอเค จริงดิ อุ้ย อุ้ย เจอของดีซะแล้วมาสร้างบ้านปิดบ้านสร้างไปปล้นทรัพยากรชาวบ้านมาแล้ว แหมไอ้เราโชคดีเกินสิโอ้ยเอาเลยโดนแต่มันก็ชาวบ้านที่โดน เฮ้ยบ้านมีอะไรไหมโอ้ครับอะไรเนี่ยโอ้ครับอะไรเนี่ย โอ้ยตะคันหลังยังเลย มีอะไรเกาะตรงนู้นเนี่ย เปิดกับเปิดมีของเอ๊ะเอ๊ะ เกลือ มีอะไรครับบน house หรอไม่มีเลยเหรอ house โอ้เย่ว่ะ ไม่มีอ่ะเราจะไปปล้นทรัพยากรที่แล้วกันนะ เพราะว่าเผื่ออะไรเผื่อมีอะไรแบบที่ผมไม่มีก็ค่อยมาปล้นเอาทีหลังนี่บ้านหลังนี้มีกล่อง อุ้ยสวยเลยมีขนมปัง12แอปเปิล8มันฝรั่ง7โดน drop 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 โอ้เช็ด เคลียร์สถานที่อยู่บ้านมันก็มืดแล้วเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า นอนยังวะ โอ้นอนยังไม่ได้หรอ งั้นนอนไปเติมดินหน้าบ้านหน่อยไหม น่าจะเติมดินหน้าบ้านหน่อย เพราะว่าบ้านเรานั้นจะขยายใหญ่มากขึ้น กลัวนอนดีกว่าเหี้ยกลัวซอมบี้เกิดกลัวพวก creeper เกิดอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะกลัวตาย ป้องกันภัยแบบ 300% โอเค ปลอดภัยละ ที่เหลือคือการเติมหน้าดินสินะ อะไรเติมตรงนี้ด้วย โอเค นี่ก็ การเติมหน้าดินเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ตั้งเสาสินะ ก็เลยต้อง อ้าว หมดซะละ โอเค เอาละ โอเค เรียบร้อย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ครับเกม กูจะไม่ตาย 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 ขอร้องละ โอ้พระเจ้า มอนสเตอร์ นอน โอเค ปลอดภัยแล้ว โอเค โอ้ย ทำมาต่อ ผมเหนื่อยขนาดนี้แล้ว กดไลค์ยังหอมสุดหล่อ กดไลค์หรือยัง กดไลค์ยังครับ กดไลค์ให้ผมหรือยัง กดไลค์ด้วยครับ เข้าใจเปล่า กดไลค์ด้วย กดไลค์หรือยัง ทำเหนื่อยขนาดนี้ กดไลค์ด้วยเด้อ อย่าลืมกดซับด้วย คลิปนี้อาจจะได้ลงประมาณ น่าจะ 8 โมงเช้านะ อาจจะได้ลงประมาณ 8 โมงเช้า ใช่ โอเค ขาดอีกทรายสามอัน เซ็งหน่อย ขาดอยู่ประมาณสามอัน แล้วก็ต้องไปหาไม้มาเพิ่ม ทำหลังคาอีก ปวดหัวเลย เฮ้ย ปวดหัวมากเลย ให้ตายเถอะ ไม้น่าจะไม่พอแน่ๆเลย น่าจะเอาไปหาทรายด้วย ประมาณสาม โอ้ย อย่างน้อย มีสิทธิ์ แค่มีสิทธิ์แล้วนะ เนาะ นี่กูเจอหมู่บ้านสองแห่งในเวลาเดียวกันเหรอนี่ โอ้ my friend Dim Damn alright โอ้ย ไม่อยากพูดแล้ว น่าเบื่อ บ่นทำไมก็ไม่รู้ หมู่บ้านนี้น่าจะใหญ่น่าดู โอเค ไว้คุยกันทีหลัง แล้วเจอกันรอบหน้านะ รอบนี้ตัดไม้ก่อน เอ้ยเดี๋ยว ทางกลับบ้านกูทางไหนวะ ชิบหายละ ทางนี้ เจอหมู่บ้าน สองแห่งอยู่ประมาณใกล้ๆกันเกือบติดกันนะ ก็แค่เกือบนะห่างกันนะก็หลายบล็อกอยู่ เนี่ยทางกลับบ้าน บ้านแสนสุขที่มีแต่ไปด้วยภูเขา จริงดิจะมืดแล้วนะเฮ้ยยังหาทางกลับบ้านไม่ได้เลย โอ้กูว่ากูมาผิดทางแล้วล่ะ โอ้ชิบหายแล้ว กูว่ากูหลงทางแน่เลยเทปนี้ หิวข้าวอีกชิบหายแล้ว โอ้แมน ให้ตายเถอะ ทางกลับบ้านไอสัตว์เดินมาเพลินเกินลืมดูทาง เอาละทางกูจะไปทางไหนนะ มันบ้านกู ใช่นั่นบ้าน เจอแล้วยู เจอแล้วบ้าน กูหรือเปล่า ขอดูกันกัน ใครมาใช่ดิเถอะ คีเปอร์ โอ้อย่ามาใกล้กูไอ้พวกปีศาจ อย่ามาใกล้กู ถึงยังอยู่ตายอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากูอยู่ใกล้บ้านแล้วถ้าว่ามึงอย่าระเบิดบ้านกูเด็ดขาด กูขอร้องละกูกราบตีนเลยเพื่อนเอ้ย โอเค โอ้ยโอ้ยโอเคพักผ่อน เอ้ยหลงทาง โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำบ้านใน Minecraft ในวันนี้นะก็ผ่านเร็วก็ผ่านมันใช้เวลานานอยู่นะ เอาว่าไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับ กับรายการ MTTV Minecraft หรือว่าฟุยครับนั่นเองแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย